สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะอยู่กับผมเว็บเดอร์นะฮะซึ่งวันนี้
ครับผม
<laughs> นะเรามาเล่นมินิเกมในเซิร์ฟ Minecraft กับไอ้แชมป์นะฮะ KRK ช่องที่แบบคนติดตาม0คนอ่ะ -2อ่ะนั่นแหละ
เช่นเคย เดี๋ยว เฮ้ย
นะ
ศูนย์คนเลยเหรอโอเคเพื่อนอยู่สีอะไรนะอยู่สีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวแชมป์
ฮะว่า
ความยุติธรรมมันยังเหลืออยู่ไหมในโลกนะ
7 ต่อ 4
ไอ้เหี้ยทีมกูมี4คนทีมมึงมี7โอ้โหไอ้เหี้ยโคตร
โอ้ยเดี๋ยวทุก part เลยกูต้องเป็นตัวโกงนะฮะแม่
นะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปด่ามันด้วย
อย่าลืม
วางแชมป์มึงต้องโดนกูแล้วแหละ
ว่า
เฮ้ยตบมันตบด้วยมือเปล่านี่กูตบด้วย pickaxe ไอ้สัตว์มาดิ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 มึงคิดจะเอาทองไปเหรอฮะเฮ้ยอย่าให้มันไปอย่าให้มันไปเฮ้ยเฮ้ยหลัง
เฮ้ยเอาให้ได้
เฮ้ยหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งหลังนี่ควายหลังนี่
เฮ้ยเดี๋ยวโซซัมติงตาย
ควายเอ้ยหลังหลังหลังเอาไอ้เชี่ยมึงหลังอ่ะมึงไม่ฟังไงหลังฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงไม่ฟังเหรอหลังอ่ะ
มึงอะไร
โอ้โหเชี่ยบัวขาวมาเยอะเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเว็บโอ้เดี๋ยวใจเย็นหมอ
เฮ้ยพวกเรามาเอาทองเร็วเร็วเข้าเร็วเข้ากูจะตายแล้วเดี๋ยว กูถอยละไอ้เหี้ยพวกมึงจำไว้เลยพวกมึงแม่งไม่มาช่วยกู
เฮ้ยเร็วลงมา
เดี๋ยวกูไปก่อนละไม่อยู่ละ
โอ้ยเชี่ยตาย
ลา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 โอ้โหใครมาตัดสะพานไว้วะเนี่ย
กันบ้านยัง
ลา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 อะไรมึงคิดว่ามึงมาเท่เหรอฮะโอ้โหแม่งวิ่งมาสไกลเชียคิดว่ามาเท่เหรอเอาล่วงซะงั้นว่าให้แย่จังทีมมึงกากว่ะ
กันบ้านยัง ทีมกูกากจริงเหรอ
เก็บกัน เฮ้ยโอ้โหจะแมวเลยอุ้ยเด้าทีได้ไหมโอ้โหเปิดตูดนี่น้อง
เดี๋ยวมึงได้ทองยังตอนนี้มึงได้ทองยัง
เต็มเลยน้องเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้ยแม่งมีธนูแล้วอ๋อกูทีมกูมี ตกใจโอเคมาเว็บเดอร์มาเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นกูกำลังเลือกซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไม่รู้เรื่องไง
มาตีกันเฮา
เฮ้ยเดี๋ยวของพี่เอาไว้ในหีบนะใช้ร่วมกันนะของอ่ะของพี่เอาไว้ในหีบนะใช้ร่วมกันเลยพี่ไม่ว่า
เฮีย ใช้ร่วมกัน เฮียต้องใส่ถุงไม่ใช้ร่วมกันเนี่ย
ใส่ดิเดี๋ยวก็เป็นเอดตายหรอก
เดี๋ยว มึงโดน
เฮ้ยอย่ามาบังพี่อย่ามาบังพี่ดิ
ตัด อ๋อสะพานขาดอ๋อไม่ขาดโอ้เดี๋ยวโอ้โหร้อนดีกดเลยเด้อโอเค
เฮ้ยอย่ามาบังพี่ดิ
ทองเร็วๆเก็บทอง
ยิง
ดักไว้
ถล่มมันเย่ก็แค่สีแดง
ครับสีแดงเอ้ย
โอ้
ถูกแล้ว
โห
นั่นแหละยิงเฮ้ยระวังตัวไปด้วยมาตรงกลางมาตรงกลางอย่าไปไกลมาตรงกลางก็พอครับเฮ้ยจะใครจะตายแล้วลงน้ำดิโอเคไปเลยหมอ โซซัมติงโซติงมาทำไมฮะหมอเฮ้ยโซซัมติงเก่งนะเว้ยในทีมแกตัวหนึ่งอ่ะ
เกือบล่วง
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวจะไปบุกกันทำห่าเลยวะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแป๊บนึง
มึงอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยกูจะเอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย
เฮ้ยโอมต่อยเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวทีมกูเป็นไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง
เอ้ยยิงยิงยิงถอยดิอย่ามาบังพี่ดิ
อ่ะล่วงมา
อะไรของมึงฮะคิดจะมายึดเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเว็บกูใกล้ตายแล้วเดี๋ยว
ใกล้แล้วกูใกล้แพ้แล้วน่ะ
ไม่ใช่กูใกล้ตายแล้วเว็บ
เออยิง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 เรื่อยๆโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกพวกมึงอะฮะ
เดี๋ยว เฮ้ยใกล้ตายแล้วเดี๋ยวอู้พ่อมึงโซซัมตายห่า
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยพี่ยิง support ให้แล้วไป
ของ ของไม่ครบเอ้ยไม่ใช่ของไม่ครบไอ้เหี้ยไม่มีของซื้อนี้
เลย เออพวกมึงไม่มีใครมาช่วยกูเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
แล้วก็อาหารเยี่ยม
เฮ้ยวิ่งมาช่วยกูหน่อยสักคนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาค้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมกูไปเดเบิร์ดเหรอไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายกูตายแน่นอนเลยเดี๋ยว
ใครวะเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเว็บ
ใจเย็น เฮ้ยแม่ค่อยๆคุยกันเลยรีบร้อนรีบร้อนไปไหนแล้วโอ้ย
เว็บ โอ้ยตายน่าสงสาร
ไอ้เหี้ยแม่งแบบมันแบบ
เฮ้ยยังไม่มีใครช่วยมึงเลยนะเมื่อกี้ฮะ
ทำไมมัน ช่วยหาเลยล่ะไอ้เหี้ย4-7เอาเลยไปชนะวะเนี่ย
เดี๋ยว ตาย
นั่งเล่นไลน์มาตายหมดแล้วไอ้บ้า
อ้าว ตอนนี้กู
เจ้า
เป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
มันจะมีบล็อกอยู่ในตัวมึงอ่ะ
กูเป็นบล็อกแล้วมึงเป็นบล็อกหรือเป็นอะไร
ก็เป็นบล็อกเลยมึงเป็นบล็อกอะไรล่ะ
กูเป็นบล็อกฟักเว้ย
ฮะ
เป็นบล็อกฟัก
ฟักทองอ่ะนะ
มึงอะ
เอามึงไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็หาศพมึงหรอก
โอ้เอ้าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้แชมป์ตายแล้วเหรอเย้ไอ้แชมป์ปัญหาไอ้เหี้ยจะหากูเจอไหมไอ้แชมป์
ไม่ใช่คืออะไรยังไงงงว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว ไอ้แชมป์เล่นไม่เป็น
ไม่มาถึงกูอยู่ในป้อมยามเว้ยพออยู่ป้อมยามเสร็จปุ๊บกูโดนตีตายออกไปไหนไม่ได้เลย
เอาให้เขาให้วิ่งออกมาจากป้อมยามแล้วไปซ่อน
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวถ้ากู
ตอนนี้กูกำลังแอบอยู่